สวัสดีครับผมก็วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ที่โตโยต้าพิธานพาณิชย์สาขาหาดใหญ่อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้จะมานำเสนอเป็นตัว Corolla Cross นะครับ เป็นรุ่น Premium Safety นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับ Corolla Cross โดดเด่นด้วยการดีไซน์ครับผม ดูหรู ดูมีระดับ ดูมีสไตล์นะครับเนี่ยเส้นสายทุกอย่าง ของรถ มาดูด้านหน้า ส่วนด้านหน้าไฟ รถนี้จะเป็นระบบไฮบริดนะครับ ระบบไฟก็จะมีระบบ สีฟ้าอยู่ด้านหน้านะ ในส่วนของกระจังหน้าก็ดีไซน์ตามสไตล์ของ Toyota อยู่แล้วครับผม แล้วก็มาพร้อมโลโก้ ระบบของโลโก้มี ตัวสีฟ้าเหมือนกับตัวไฟหน้านะ ส่วนของห้องเครื่อง ครับผมเดี๋ยวตากล้อง ห้องเครื่องเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะครับ มาพร้อมกับระบบ ไฮบริดก็คือระบบมอเตอร์ไฟฟ้าครับกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ประมาณ 600 โวลต์นะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 23 กิโลลิตร เครื่องยนต์ เบนซิน 1,800 ซีซี มาในส่วนของด้านข้าง เอกลักษณ์ของตัวไฮบริด ก็จะมีโลโก้แปะอยู่ที่แก้มนะครับ ส่วนของกระจก จะเป็นกระจกที่มีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวแสดงอยู่ กระจกสี two-tone นะครับ ขาวดำ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสาร ฝั่งผู้โดยสารนะ เบาะคันนี้รถจะเป็นสีขาวมุก เบาะจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ภายในของเบาะเบาะก็ดู สปอร์ตนะครับ ดูสวยครับผม เรียบหรูตามสไตล์ของคอร์สอยู่แล้วครับ แล้วก็มาในส่วนของด้านหลัง จะเห็นได้ว่าเท้าแขน จะมีระบบแอร์นะครับ แอร์ให้ ผู้โดยสารด้านหลังได้นะครับ นี่ครับผมนั่งหลังก็แอร์เย็นสบายครับผม แล้วก็ในส่วนของฝาประตู ที่วางแก้ว นี่ให้นะครับ น้ำมันรองรับน้ำมัน แก๊สโซฮอล์95 91 บรรจุได้ 36 ลิตรนะครับ หรือไม่ก็ E20 ในส่วนของด้านท้าย คอร์ส มีกล้องรุ่นนี้จะเป็นกล้อง 360 องศานะครับ กล้องถอยหลัง ฝาท้ายเปิด กว้างครับนี่ครับผม ในส่วนของด้านท้ายรุ่น จะไม่มียางอะไหล่นะ จะเป็นชุดซ่อม ชุดซ่อม ตัวนี้ก็ดึงกลับเข้ามาได้ครับ เบาะก็พับได้นะครับ แล้วก็เวลาปิดได้ครับผม ครับผมหรือจะทัดด้านล่างก็ได้นะครับ โอเค มาในส่วนของด้านหลังด้านข้าง ด้านหลัง ล้อหลังล้อ 18 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับดิสเบรกก็ดิสเบรกมีอยู่แล้วครับผมระบบ EBS EBD และก็ระบบ ป้องกันล้อล็อกระบบกระจายแรงเบรกทุกอย่าง ด้านหน้า กระจก Blind Spot Monitor ครับผม เตือนมุมอับ เวลารถข้างๆเข้ามามุมอับสายตานะครับมันจะมีเสียงเตือนให้ แล้วก็มาพร้อมกล้อง 360 องศาครับ ล้อหน้าก็เป็นดิส ล้อ 18 นิ้วครับ ภายใน มาดูภายในบ้าง นี่ครับผม ฝั่งผู้ขับ กระจกปรับซ้ายขวาหน้าหลังทุกอย่าง ระบบไฟฟ้าหมดเลยครับ แล้วก็พวงมาลัย multifunction ครับผมควบคุมหน้าจอควบคุมเรือนไมล์ครับผม จอ มาพร้อมกับจอ 9 นิ้ว เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เบาะ เดี๋ยวให้ดูเบาะนิดนึงฝั่งผู้ขับ เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้าปรับเอน8ทิศทางนะครับ ปรับได้ ขึ้นบนลงล่าง แล้วก็ในส่วนของเบรกมือนะครับ หรือเบรกเท้าจะอยู่ตรงด้านล่างครับผมประมาณเดี๋ยว จากกล้องจะเข้าไม่ถึงผม นี่ครับ อยู่ประมาณนี้นะครับเขาเรียกเบรกมือครับผมหรือเบรกเท้าครับผม อันนี้เป็นเบรกครับ อันนี้คันเร่ง โอเค และอีกสำคัญ ก็จะมี หลังคาสลูปนะครับ เปิดปิดได้ครับผม โอเคครับผม ก็ในส่วนนี้ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับ ที่โตโยต้าพิธานพาณิชย์สาขาใหญ่ หรือว่าใครสนใจคันนี้พร้อมส่งมอบเลยนะครับ ไปดูรถที่ไหนมาแล้ว ยังไม่พอใจติดต่อเข้ามาได้ครับผมเซลล์อัศนัยยินดีให้บริการครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม